ให้ยาย
เหลือไว้ให้ตัดตาบ้าง
ให้ยายให้ตาด้วยอ่ะ
ทำไมยังไม่ถ่าย
อ่ะแบ่งอันนี้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ตาครึ่งหนึ่งแบ่งลูก
ให้ยายให้ยาย เอาบอกไปพรให้
อวยพร
อ๋อ
ยาย
บอกยายด้วยเด็กให้ยาย
อ่ะงั้นไปตักมา
ให้ยายมีสุขภาพแข็งแรง
คน
ไหน
ให้หนูเรียนเก่งๆ
อ่า
เป็นเด็กดีอย่าดื้อนะลูกนะ
มีตังค์เยอะๆถูกรางวัลถูก
ตักมาใหม่ลงไปตักมาใหม่
ไปเอาไปรถให้ตาตา
รางวัล
ขอให้
นิดเดียว
ไอ้
ตา
นิดเดียว
โชค
แข็งแรง
นิดเดียวนิดเดียว
มีตังค์เยอะๆ ขอให้คุณตาแข็งแรงมีตังค์เยอะๆนะ
อ่าบอกตาที่บอก
ตังค์เยอะมากจะได้ใช้ตังค์
บอกให้ตา
อวยพรด้วยอวยพรอวยพรตาดัง ๆ ด้วย
ให้ให้ตารวยๆให้ตาตังเยอะๆ
กาก้าไปไหนวะ
ตัวอะไรร้องเลย
ข้าน้อยเร็วๆข้าน้อยไปอวย
เอาที่หันเข้าไปลูก
ข้าน้อยไปอวยพรตาเร็ว
โอ้ยไปไป
ไปยกซดน้ำเป๊ปซี่อยู่นั่นแหละ
ดูตาแล้วกินโค้กเป็นขวดเลยไหม
ไอ้กิมหันเร็ว
ตายรวย
ไม่เอาไม่เอากากา
ตารวยๆรวย
อิ่มแล้วกัน
ๆยาย
อะไรกินไปกิน
น้องก้ามาเร็วมารดน้ำดำหัวตากับยายก่อนแล้วก็ยาย่าด้วย
ตาคน นิดนิดเดียวก็พอ
เฮ้ยร้านหัว
ขอให้คิมหันอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงนะ
งานมันหมดแล้วลูก
เรียนหนังสือเก่งๆด้วย
ร้านตรง เจ็ดเลย
แจกสามสามลูก
ของขาย
ขอให้เรียนเก่งๆ
หอมอ่ะ
นะแก้วน้ำอีกใบไปไหนอะ
เรียนเก่งๆสอบได้ที่หนึ่งนะให้ยานะลูกนะ
รวมน้ำแล้วสามร้อยเองนะ
เออ ไม่เจ็บไม่จนไม่ไม่ป่วย อย่าดื้อละ
ๆวันนี้ยายาก็พอแล้ว
อย่าดื้อกับยาย่าพอแล้วกับก้าน้อยใช่ไหมเอาพี่แก้วเอาพี่เต้าตักน้ำให้น้องหน่อยแก้วนึง
จะดื้อแล้ว อย่าดื้อนะยิ้มอ่ะอย่าเถียงเลยบอกเลย
นี่นี่แก้วอยู่กับ
มาเอาผ้ามาเล็กมา หมดแล้วหมดหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
เอากลับมา
ไอ้ไก่ตัว
เหลือตัวเดียวสุดท้าย
อากาตัวมา
มา
ปิดงานปิดจ็อบ
มาตัวกล้าตัวดีมา
เอา
ตัวปิดจ็อบตัวปิดจ็อบ
ไปพรให้ย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกลูกมา
อวยพรยาย่าด้วยก้าอวยพรย่าว่าไง
เอาบอกเฮ้ยมันอยู่
รู้ดิเจ๊ก็
อวยพรย่าว่าไงลูก
บอก
ยาย่าแข็งแรง
โอ้โห
ตังค์เยอะ
ชุดอะ
เอาแค่นี้พอ
สาธุสาธุขอให้เป็นเด็กดีของย่าเรียนหนังสือเก่งๆอย่าดื้ออย่าซนนะคะ
ไป
ไปของยายให้ตากับยาย
บอกยายว่าไง ขอให้ยายมีสุขภาพแข็งแรง อยู่กับยาย่านานอยู่กับกาก้านานๆนะครับ
เอารดน้ำดิลูก
ให้หนูไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ดื้อเรียนเก่งๆนะลูกนะ
รดน้ำดิ
เป็นเจ้าคนนายคนเลยเอา
เทน้ำเทน้ำเอาเทน้ำ
ไป เทน้ำเทน้ำรถยาย
อะไรอ่ะ
ไปแล้วเนี่ย
เออเรียนมาแล้วเนี่ยอะไรก็ไม่รู้
เทให้หมดเลยของตาเทไปพรให้ตาดิไปพรให้ตาด้วยเร็ว
ขอให้ตารวยๆ
เฮงๆรวยๆ ปัง
สุขภาพแข็งแรง
ไม่ดื้อไม่จนหนูไม่ดื้อไม่จน
ๆที่อย่างอื่นนะพูดเก่งเหลือเกิน
เรียนเก่งๆ
ดีชัดๆ ชัดๆเลย
เอาข้าวมา
อ่ะเร็วๆต่อไปก็ป๊าป๊าหมาม้าป๊าป๊ากับแม่แม่มาเดี๋ยวพี่ก้าวกับก้าวไปรดน้ำดำหัวให้แม่แม่
โอ้โหรถต้นไม้เหรอทำได้
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมึงนะลูกลูก
นี่ไปไทยใหม่ปะ
รถหัวจับหัวก่อน
เก้า
อ่ะเอาพวงมาลัยนี่ให้เขา
เดี๋ยวข้าวกูดีกว่ามั้ง
เออซาเขา
บริษัทถูกขายด้วย
มามานี่มานี่เอามานี่มานี่เอามานั่งไปนั่งมานั่งไป
มาตีมา
รถให้พ่อกับแม่อ่ะไอ้ลุงเอ้ย
ก้าวอย่าทำเดี๋ยวโดนไปกระเด็นโดนพระ
ลุง มาถ่ายรูปให้หน่อยเร็วมาลงน้ำพ่อน้ำแม่มา
อย่า
อย่าวิ่งลูก
วิ่งลื่นพื้นลื่นอยู่เนี่ยฟังบ้างไหม
เล่นกัน
ขอแล้วมันก็ลดได้นั่นแหละ
นั่งนั่ง
ก็ลื่นเดี๋ยวจะ.